อย่าเสลอแจกนะครับว่ะกูต้องไม่ตายเว้ย กูจะปากดีใส่มันด้วยถ้าเกิดกูตายเกมเนี้ยอะไรของมึงเนี่ยเออเพื่อนมึงบอกถอยกันต้องนานแล้วอ่ะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
อยากป่าขอลิงได้ป่ะโอ้มึงดูใส่ตีเล่นนี่คือสามเกมล่าสุดนะอย่างควายอ่ะอ้าป่ากูแพ่งไปเดอะแฟตเฉยเลยอ่านั่นกูเล่นยอนเนี่ยมาทุกเล่นอะ carry อีกหนึ่งคนค่ะ carry อีกคนหนึ่งค่ะด้วยกูเล่นเองมันเอาแฟดกูไปแล้วอ่ะเฮ้ยมึงไปเอาเล่นดิ ไปเอาเล่นเลยไอ้มิน มึงเอาเล่นดีกว่าเออเชื่อกูกูไปเอาเล่นกูแจกนะเว้ยรู้เปล่า อย่าเสลอแจกนะครับว่ะสแคชแทนกูต้องไม่ตายเว้ย กูจะปากดีใส่มันด้วยถ้าเกิดกูตายเกมเนี้ย จะเลยแจกนะครับ ถ้ามาแกล้งเลนกูคือกูเดินหนีอย่างเดียวเลย จะเลยแจกนะครับเอาดิ ยังไง นั่นมึงทำอะไรอ่ะดึงดิ มึงดึงดิ เนี่ยตายแล้วเนี่ยมึงช้าดิ
An enemy has been defeated.
อย่าจะเลยแจกนะครับ เอาดิ อย่าจะเลยแจกนะครับได้โปรด
An enemy has been defeated.
โอ้โห เชี่ยมึงเก่งว่ะ นี่กูต้องเดินไปตายเว้ยสองตัวเดี๋ยวกูจะเดินไปตายนะรู้ป่ะทำให้มันร้อนไม่เป็นไรไม่ใช่ตัวกูให้แยม report ได้ช่างแม่ง <laughs> อะไรยิงกันตีอะไรอ่ะว้า ตายแล้วอืออืออ่ะเอาเฮ้ยเฮ้ยเป็นโซเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมึงวะดีไม่มีตัวคนมาซ้อนน่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้อลัมมาซ้อนนะมึงตายเลยน่ะ มันน้ำหมดแล้วกลับบ้านดีกว่าอู้ เฮ้ยมันน้ำหมดนะเว้ยทำอะไรไม่ได้นะกูกลับบ้านนะรู้เปล่า ตามได้ดีวะ ตายอ้าวสเลอร์ไปตายแล้วนี่ไงไอ้ยพี่สเลอร์ไปตายได้ป่าวะ เนี่ยไปตายทำไมเนี่ยอ่าเมื่อกี้กูถอยไปแล้วอ่ะมึงสเลอร์ตายทำไมเนี่ยเอนโซฮะเงียบเลยเฮีย ดูดิเงียบเลยอะอะไรวะโอ้โหเงียบเลยอะไม่คุยเลยอะไม่บีมอะไรเลยสเลอร์ไปตายไหมอะบอกถอยแล้วอะกูก็วาร์ปกลับอยู่แล้วตั้งนานแล้วเขาทำไม ว้ายเข้าไปตายเฉยเลยเนี่ย โดนแล้วเว้ย ไอ้เมียเสลอไปตายได้หรอวะเอนโซ แม่งสองตัวแล้วว่ะไอ้เหี้ยโคตรเซ็งเลยอะ อะไรมึงวะเอนโซ ไอ้เหี้ยมันตายสองตัว อะไรมึงง่ายเอนโซโอ้แจกเลยป่ากูไอ้ ไอ้พิมพ์อะไรอะไรดิให้มึงพูดหน่อยดิพูดดิกูสายโอกาสมึงพูดนะพิมพ์หน่อยดิอะไรมึงเนี่ยมึงเอาเลสเปล่าแม่งวาวนะ แม่งเลยอะ แม่งก็เสลอปี้เลยอะ แบบที่มึงพิมพ์ด่าไว้ไงตอนต้นเกมกูอยากเล่นแครี่เลอ เลอแล้วกัน อู้ แรงเลย เลอ เฮ้ยเฮ้ยกินเรียนมา เอ้าเหี้ยโยนมั่ว ตายแล้วมึงเชี่ย ว้า
Ally has been defeated.
เต็มเลยอ่ะ ใครได้เปล่าเฮ้ย เหี้ยไปเสลอตายกันอีก พูดมั่วเลย กูยิงสู้มันดิ อย่าไปเสลอตายแล้วกันกูจะเข้าไปตายทั้งสองตัวให้มันร้อนอ๋อ ตายอีกแล้วแครี่มันอยู่กูด้วยเนี่ย มึงเห็นไหมเทลยังอยู่นี่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ แล้วมึงจะไปทำไมวะเยี่ยมงเป็นเสลอตายอีกแล้วเนี่ยเอ็นโซ อะไรของมึงเนี่ยเออเพื่อนมึงบอกถอยแล้วต้องนานแล้วอ่ะ กูไม่ยังเซ็งเลยว่ะไอ้เหี้ย อ่ะ มึงได้ยินป่ะ กูพูดอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมฮะอลิสก็พิมพ์อยู่เฮ้ยบอกถอยถอยมึงเสลอตายแล้วเหรอมึงกี่ตัวแล้วเนี่ยฮะป่าเว้ยในทีกูเอาใหญ่แล้วแหละไอ้เหี้ยมาดิ ในทีกูเอาใหญ่แหละกูบอกเลยอย่ากวนตีนกูก่อน เงียบกริบเลยไม่พิมพ์เลย กูแย่งเลสแม่งเลย แม่งร้องเอาร้อน แต่เอาแม่งหมดเลย ดัดนิสัยหน่อยสิ นิสัยไม่ดีเหรอฮะ กูยิงดิ เลอ เลอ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  เลอเลอ เลอ เดี๋ยวกูคิวเลยเนี่ยกูยิงไม่ได้กูคิวแพ้ไปแล้วเลอ
Your team has destroyed a tower.
สบายจออย่าเลอตายเยอะดิ
Your team has destroyed a tower.
ก่อนอะไรกูตีให้เนี่ยดูดิกูยิงโคตรแรงอ่ะ ไปดูดิดูดิมึงช่วยฟ้ามันเหนื่อยแล้วตีคลิปป่าเนี่ยแล้วกูช่วย ช่วย เลยเอาแม่งหมดเลย เร่งอ่ะดิ พึ่งเข้าแล้ว เร็ว ทันปะวะเนี่ย อันนี้ อู้ แม่งมาทั้งตัวเลย มึงอันนี้ เออแค่นั้นแหละมาสเลอร์ตู้ ไปตีดาดิสเลอร์พี่ ไอ้ รออะไรเนี่ยฮะ ไม่มาหรอกเนี่ยเนี่ยเพื่อนมึงโดนแล้วโดนแล้วเนี่ย ปึ๊บกันแล้วสองตัวนะปั๊บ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 ยิงแม่งเลยเลย เลอปี้ลาดกูอีกแล้วโอ้ เฮียลาดกูเชี่ยโอ้โหเกิดแล้วใหญ่เลยโอ้น้องน้องเขาเกิดแล้ว โอ้โหทำเข้มเลย โอ้โห เนี่ยไม่ได้พวกกูมึงแพ้ไปแล้วไอ้เหี้ยฮะ
An enemy has been defeated.
ใช่ปะ ตายไปตัวสี่
Your team has destroyed a tower.
ตัว สี่ตัวเลยต้นเกมเนี่ยกูใจแป้วเลย ตีป้อมเอ้ยบอลเล่นมาเอ้ย ไม่ตีป้อมหรอกกูยิงคนก่อน กูกวนตีนเว้ย
You have defeated an enemy.
เออ โอ้ยเสียตีป้อมเลยฮะ เสียเลยตีป้อมดิ กูไม่ตีกูจะกวนตีนมึงไงกูไม่ตีป้อม อ่า วางไว้ด้วย อ้าว มึงไปไม่ได้ฉันนี่ไงตาย อ๋อสเลอมาตายกับกูด้วย อะไรมึงไอ้โซแพ้เว้ยอ่ะโอ้ด่านกี่บางนานมึงไปตีมังกรโอ้ สเลอพี่โกนๆเลยมึงอ่ะเพื่อนใช่ป่ะไอ้ กูไม่ตีหรอกไอ้ควายป้อมมึงกูบอกแล้วถ้ามึงไม่มากูก็ไม่ตี โอ้โห สั่นจังวะไอ้สัตว์เริ่มแล้วความร้อนเค ตั้งนานแล้วอ่ะไอ้นั่นตายตั้งนานแล้วยังไม่ตีดาร์กเลย มึงรอใครตาลิบินน่ะรอลูกเสลอบวชเลยฮะเลิก ก็เสลอปี้ เอาล่างดิมังกรเนี่ยไม่ตีแล้วฮะไอ้เสลอรอบนี้เรียกไง เลิกเก่งเกินไอ้เหี้ยมาตีป้อมไหมเนี่ยเล่นเลยอยากเล่นอะไรเล่นเลยเสลอ งั้นจบแบบเสลอเสลอแน่ๆเลย
Your team has destroyed a tower.
โอ้เสลอปี้ไม่พิมพ์เลยเนี่ย ไม่พูดไม่พิมพ์ไม่พูดไม่จาอะไรเลยอ่ะเสลอ ไม่สนุกเลยอะไรวะ เฮ้ย โอ้โห โดนไปห้าตัวนะนี่เสลอแจงนะมึงอ่ะเข้าใจเปล่า
คุย